สวัสดีครับทุกๆคน ในคลิปนี้นะครับเบียร์พามาดูต้นทุเรียนที่มีอาการใบเหลือง แล้วก็มีอาการใบไหม้เป็นจุดๆนะครับ ซึ่งถ้ามองโดยผิวเผินเนี่ยก็อาจจะคิดว่าต้นนี้เป็นโรคเชื้อรา แต่ถ้าเกิดว่ามาดูใกล้ๆกันอีกทีหงายใต้ใบมาดูเนี่ยจะพบว่ามันมีตัวเป็นตัวกลมๆสีออกน้ำตาลน้ำตาลแบนๆเรียบติดไปกับใต้ใบ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือเพลี้ยเกล็ดหรือเพลี้ยหอยนั่นเองนะครับ ซึ่งเพลี้ยเหล่านี้จะดูดกินน้ำเลี้ยงจากใบของทุเรียน ทำให้ใบทุเรียนเนี่ยขาดน้ำแล้วก็ตายเป็นหย่อมๆ ที่สำคัญเพลี้ยชนิดนี้เนี่ยกำจัดยากมากๆเลย สำหรับการกำจัดเพลี้ยหอยนั้นให้ใช้ไวท์ออยล์ครับ สามารถหาซื้อได้ทั่วไปตามท้องตลาด และมีอีกวิธีก็คือการผสมน้ำมันกับน้ำแล้วก็ฉีดไปที่ตัวเพลี้ย แต่จำเป็นต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าใบบางใบอาจจะหลุดร่วงลงไป เพื่อให้เพลี้ยตายและต้นเติบโตต่อไปได้เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาสร้างใบใหม่เอานะครับ เราจะเริ่มจากการผสมน้ำมันพืชแบบน้อยๆก่อน ก็คือให้ใช้น้ำมันพืช 25 ซีซี ผสมกับน้ำยาล้างจาน 25 ซีซี ต่อน้ำ 1 ลิตร เรานำมาเขย่าผสมให้เข้ากันดี แล้วนำไปฉีดที่ตัวเพลี้ยหอย หรือเพลี้ยนาสารก็ใช้ได้เหมือนกัน ฉีดต่อเนื่องทุกๆ 5 วันจนกว่าเพลี้ยเนี่ยจะหายไปหรือว่าเห็นว่าเพลี้ยนั้นตายแล้ว ถ้าเกิดว่าเพลี้ยตายแล้ว เราเอาเล็บไปสะกิดเนี่ยมันจะหลุดง่ายๆนะครับ หากว่าฉีดแล้วเพลี้ยยังไม่ค่อยตายอาจต้องเพิ่มความเข้มข้นขึ้นไป ก็ให้ใช้น้ำมัน 50 ซีซี น้ำยาล้างจาน 50 ซีซี ต่อน้ำ 1 ลิตรนะครับ แต่เบียร์จะแนะนำว่าให้ใช้การผสมความเข้มข้นน้อยก่อน แล้วถ้าเกิดมันจัดการไม่ได้เนี่ยค่อยเพิ่มความเข้มข้นมากขึ้นทีหลัง วิธีสังเกตดูว่าเพลี้ยตายแล้วก็คือจะมีเพลี้ยส่วนหนึ่งหลุดออกไป ส่วนที่ไม่หลุดเนี่ยจากสีน้ำตาลจะเปลี่ยนเป็นสีดำและเราสามารถเอาเล็บขูดออกได้อย่างง่ายดาย ระหว่างนี้เราก็ฉีดมีเฮสูตรเข้มข้นและสูตรป้องกันโรคเชื้อรานะครับ ก็คือมีเฮสูตร 1 และสูตร 2 เนี่ยเพื่อช่วยให้ต้นเนี่ยสร้างใบใหม่ขึ้นมาทดแทนใบเก่าที่หายไปนะครับ สำหรับคลิปนี้เบียร์ขอจบไว้เท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ